Mindset แรกที่เราต้องมาเข้าใจกฎจักรวาลก่อน เรารู้หรือไม่รู้ กฎจักรวาลก็ทำงาน เท่าเทียมกัน นี่คือเหตุผลที่มีคำพูดว่ามนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำว่ามนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกัน รู้กฎหรือไม่รู้กฎ จักรวาลก็ทำงานเท่าเทียมกันกับทุกคนเลยทำงานเท่าเทียมกันเป็นยังไง สมมุติวันนี้มูดอารมณ์ความรู้สึกของเรา เป็นแรงสั่นสะเทือน ด้านลบ จักรวาลก็ ส่งผลลัพธ์ด้านลบให้ ต่อให้เป็นคนดีสีสังคมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพระ ต่อให้เป็นคนแบบไหนก็แล้วแต่ แต่ในวันที่มูดหรืออารมณ์ความรู้สึกของเรามันส่งแรงสั่นสะเทือนด้านลบออกไป จักรวาลก็มอบสิ่งนั้นกลับมาให้ ทันทีค่ะ และ รู้กฎหรือไม่รู้กฎ เผอิญวันนั้นฟิลมันได้ อารมณ์มันดี ชีวิตมันชิล แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตมันมั่งคั่งเหลือเฟือ หยิบจับอะไรก็รู้สึกจะขายดีไปหมด วันวันนั้นจึงเป็นวันแห่งการดึงดูดค่ะ คนไม่เข้าใจก็จะพูดว่าวันนี้ดวงซวยบางแหละ วันนี้ฟลุกบางแหละ วันนี้ดวงดีบางแหละ วันนี้โชคดีบางแหละ จริงๆโชคดี มาจากเหตุที่เราสร้างเองจ้ะลูก ความโชคดีก็ไม่มีฟลุก ถ้าเรารู้แบบนี้แล้ว เราก็คือคนที่สร้างโชคได้